อ่ะ อ้ำโอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย
เค้กบอย
เก่งจังเลย
เค้กบอย
เค้กบอยเอาเค้กนะบอย อ่ะพี่ป้อนพี่ป้อน อ้ำเค้กใครนะคะลูกเค้กใครนะ
เค้กบอย
เค้กบอยนี่พี่ฝนแก้วกินด้วยลูก อ้ำเอา
ตีกิน
ตีกวิน <laughs> ตีกวินตีกวินทำไมลูก กอดเอากอดกวิน
อุ้ม
อุ้มอ๋ออุ้มอ่ะอ้ำ โอ้ยลูกระวัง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  อ้ำอร่อยจังเลยเนาะพี่ฝนแก้วป้อนเนาะ พี่ฝนแก้วป้อนอย่าลืมขอบคุณพี่ด้วยนะคะลูก โอ้ยเก่งจังเลยพี่น้องคู่นี้เมื่อยหนูกินอย่างเดียวนะลูกหนูเมื่อยเหรอ คนเมื่อยพี่ฝนแก้วหรือเปล่าคะลูก แก้วก็เมื่อยเห็นไหมพี่ฝนแก้วก็เมื่อย
เย็น
แมลงมอมแมม อ่ะโอ้ยอ้ำ
อ่านหนังสือเรายิงถูกด้วยนะ
โอ้ยละอ่านหนังสือเห็นไหมไหนอ่านอ่านนี่ โอ้ยโอ้ยระวังลูกพี่ฝนแก้วระวังลูก อ่ะอ่านให้พี่ฝนแก้วฟังกินอีกไหม
วิ่งไป
อ่านให้กวินโอเคอ่านให้กวิน อ่านให้กวินไปพี่ฝนแก้วบอก แมลงเหรอลูก อ้ำแล้วอ้ำโอ้ยเก่งจังเลยพี่น้อง มอมแมม พี่ฝนแก้วอิ่มแล้วเหรอลูก ไม่น้ำเห็นหนูกินเลย
อืม เรียน
อ่ะแมลงแมลง อืม
แม่เหม็นแมว
อืม มัมอยู่ค่ะป้อนน้องอยู่ เก่งจังเลย
แมว
แมม โอ้ยสุดยอดเลยลูก
เหม็น หมาเหม็น
อ่ะอ้ำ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 เอ้ยบายน้องมิมได้บายหน่อยลูก
บาย
อ่ะบายจุ๊บด้วย อ่ะไม่จุ๊บของเต็มปากบ๊ายบาย